ห้า ที่เที่ยวอำเภอเมืองราชบุรีจะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ ที่เที่ยวที่ที่หนึ่งนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรีค่ะ ตั้งอยู่ริมถนนวรเดช ตำบลหน้าเมือง ใกล้กับหอนาฬิการิมน้ำแม่กลอง อาคารพิพิธภัณฑ์เคยใช้เป็นศาลากลางจังหวัดมาก่อนค่ะ ด้านในห้ามถ่ายวิดีโอเราเลยถ่ายภาพนิ่งมาให้ดูนะคะ ภายในจะจัดแสดงเกี่ยวกับเมืองราชบุรีในด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี ธรณีวิทยา ชาติพันธุ์วิทยา ศิลปะพื้นบ้าน เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำประมง วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของกลุ่มชนในจังหวัดราชบุรี อาทิลาวโซ่ง กะเหรี่ยง ไทยยวน รวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดค่ะ ก็คือว่าถ้าจะมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีสตาร์ทที่พิพิธภัณฑ์คือเลิศนะคะ จะได้รู้ข้อมูลทั้งหมดในจังหวัดราชบุรีแล้วก็เที่ยวให้สนุกได้เลยค่ะ ที่เที่ยวแนะนำที่ที่สองนะคะ คือเขาแก่นจันทร์ค่ะ ก่อนอื่นเราออกไปแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อไปที่ตลาดนัดก่อนนะคะ ตลาดนัดเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงแปดโมงครึ่งมีเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะเขาย้ายไปอยู่ที่ตรงศาลเจ้าแม่แก่นจันทร์แล้วค่ะ
อะไรดีคะทอดมันร้อนๆเลยจ้าถุงละยี่สิบเลยค่ะ
แปดชิ้นยี่สิบ หมูกระเทียมวุ้นเส้นชิ้นละห้าบาท เดินตลาดนัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปที่เขาแก่นจันทร์กันค่ะ เขาแก่นจันทร์นะคะ เราสามารถเดินวิ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์เอารถยนต์ไปได้นะคะ
ตรงนี้เป็นหอนาฬิกานะคะ เขาติดป้ายว่าห้ามขึ้นนะคะ
เขาแก่นจันทร์นะคะ เดิมชื่อว่าเขาจันแดงค่ะ อยู่ริมถนนเพชรเกษมค่ะ มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร มีถนนตัดขึ้นมาถึงยอดเขาเลยค่ะ ด้านบนก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของตัวเมืองราชบุรีค่ะ ด้านบนมีวิหารประดิษฐานพระพุทธนิโรคันตรายะชัยวัฒน์